โอ้โหดูดอกไม้สวยๆฮะ ในสวนของโรงพยาบาลเรา นี่คือดอกไม้ที่ถือว่าเป็นไม้มงคลฮะ ก็คือแก้วเจ้าจอมฮะ อันนี้เป็นแก้วเจ้าจอม4ใบฮะ แก้วเจ้าจอมนี่ก็ มีหลากหลายฮะนะ มี4ใบ6ใบ8ใบ10ใบฮะ ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กพาเลาะชมไม้ในดอกไม้ในสวน อันนี้ก็เป็นดอกแก้วเจ้าจอมนะ เรามาดูแก้วเจ้าจอมที่ปลูกไว้ในสวนโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะ ทีนี้ว่าแก้วเจ้าจอมที่ปลูกไว้ที่นี่มันจะมีอยู่2สายพันธุ์ก็คือชนิด4ใบถือว่าเป็น ตระกูลดั้งเดิมนะไม้ดั้งเดิมไม้โบราณนะ แล้วก็อีกชนิดหนึ่งก็คือ6ใบ นะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่า4ใบกับ6ใบมันแตกต่างกันยังไง นะ อ่ะ ตามน้าเล็กไปดูฮะ น้าเล็กก็พา เลาะชมดอกไม้ในสวนนะ เนี่ยไม้มงคลปลูกเป็นแถวเป็นแนวกันอยู่ สีสวยงามๆฮะเนี่ย ผ่านหน้าแล้งมานะ ช่วงหน้าแล้งสีของเขาก็จะออกโทน ใบเหลืองๆนะเหมือนสีทองเลยนะ พอย่างเข้าสู่หน้าฝนนี่ก็จะ มีใบถือว่าเป็นสีเขียวสวยงามกลับมาเหมือนเดิม นะ เดี๋ยวน้าเล็กจะพาไปดูดอกของ แก้วเจ้าจอมฮะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่ รัชกาลที่5นะนำเข้ามาปลูกนะ ก็ปลูกต้นแรกอยู่ที่ น่าจะเป็นสวนสุนันทานะต้นแรกของประเทศไทยอยู่ที่สวนสุนันทา นะหลังจากนั้นก็จะเริ่มมีการ ขยายปลูกนะ ทั่วไปนะ และมีการ ปรับปรุงนะแต่งสายพันธุ์ใหม่นะเดิมจะเป็นเขา น่าจะเป็น4ใบฮะมันเป็น สายพันธุ์เก่าแก่นะ นี่ฮะ4ใบก็คือแบบนี้ มีใบอยู่4ใบในแต่ละ เนี่ย หนึ่งก้านใบจะมีอยู่4ใบ เขาเรียกว่าแก้วเจ้าจอม4ใบ ดอกของเขาก็จะเป็นสีม่วงนี่อย่างนี้แหละ สวยงามฮะนะ เขาไม่มีกลิ่นนะน้าเล็กก็ไม่ดมเคยดมดูแล้วไม่มีกลิ่น นะ ดอกจะเป็นสีม่วงมีอยู่5กลีบ เขาบอกการขยายพันธุ์ก็โดยการเพาะเมล็ดนะ นี่ ผลของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่เป็นผลแก่แบบนี้ ปกติจะมี2เมล็ดใช่ไหมแต่ว่าอันนี้มัน ก็มีอยู่เมล็ดเดียวนะ แต่โดยทั่วไปมันก็จะ สมบูรณ์อยู่เมล็ดเดียวนะนี่เหมือนกัน นี่คือเมล็ดของ แก้วเจ้าจอมเนี่ยพร้อมที่จะเอาไปเพาะได้นะเยอะฮะนะเนี่ย สุกๆเหลืองๆเนี่ย พร้อมที่จะเอาไปเพาะได้ เดี๋ยวนี้คนเขาบอกนิยม เลี้ยงกัน ประเภท6ใบ8ใบมากกว่าเพราะว่ามันโตเร็ว นะ สายพันธุ์4ใบเขาบอกว่ามันเป็นสายพันธุ์ดั้งเดิม ไม่ค่อยโตนะเนี่ยก็ลองสังเกตดูว่า เนี่ยสายพันธุ์4ใบจะเป็นแบบนี้ นะ ฝั่งนู้นที่เป็นต้นสูงๆก็น่าจะเป็น6ใบเดี๋ยวจะพาไปดูว่าใช่หรือเปล่า แต่ก่อนก็ดูดอกก่อนนะ เนี่ยดอกสวยๆสีม่วงนะ มี5กลีบ เนี่ยนี่ฮะ มี5กลีบแบบนี้ พอดอกแก่นานๆนะก็จะ ค่อยเปลี่ยนจากสีม่วงกลายเป็นสีออก สีครามหรือสีจางๆสีขาวไปนั้น เดี๋ยวพาไปดู ชนิด6ใบ ชนิดนี้แค่ว่า6ใบก็คือ1ใบย่อยจะมี1ใบจะมี6ใบย่อยนะเนี่ย นี่ฮะ นี่มี6ใบย่อย เนี่ยหนึ่งก้านใบจะมี6ใบย่อย นี่เขาเรียกว่า ชนิด6ใบเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามี8ใบหรือเปล่านะ เท่าที่ดูก็ จะมีแค่แต่6ใบนะ ไม่มี8ใบ วันนี้นะเล็กก็พามาชมความสวยงามของไม้มงคลของ ไทยของเราอีกชนิดหนึ่งก็คือแก้วเจ้าจอมครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้าเล็กกิตนาย Channel สวัสดีครับ